สาวลีกินข้าว มื้อเช้ากินกับย่างมื้อเช้านะ
กินกับแก้ว
กับเจียวเออเขามีอยู่เนาะเขาเนาะ
ข้าวให้มี
อืม เอาไปใบส้มฮะ โอ้ชื่ออีซ่อนใดอยู่เนาะ
ได้วะ
<laughs> ปาโธ่เดี๋ยวจะแซ่บแท้วะ กินหมดเด้อเจ้าน่ะ หมดแท้เนาะ
หมด
เออกินหมดเอาใบส้มฮะส้มหมูพุ่นนะ <laughs> สร้างเฮ็ดอีกเกาะเกาะกอย
อัน เมียไอ้สักจึกว่า <coughs> อยากกินมันให้สักจึกขุดมันมาฝากได้วะดิ
อีนู่นก่อนอยู่ท่าอีนู่นเมาเราเฮ้ยก่อน
มา
เอ้าอันเมียไอ้สักจึกว่าอันอยากให้เซาลี่ไปก้นวะดิ บ่ได้เลย
อืม
เป็นยัง
เออจำฉะนั้นแน่แซ่บ
ป่าคำใหญ่เลย
จำฉะนั้นแน่แซ่บดี
แซ่บบ่
<laughs> ยุ่งไล่บ่ซอรี่
ยุง
อ๋อแต่มือคำนอนน้ำเด้อ
มีมุงบ่เจ้าน่ะ
อืม
มือคำนอนน้ำเด้อเด้อ
มีบ่มุงน่ะ
มียุง
เออให้อีซ้อนนอนนำเด้อเด้อ เอ้ยซ้อนนำหน่อย เอ้ยอีซ้อน ให้เอ้ยซ้อนนอนนำ นอนผู้เดียวเนาะเจ้าเนาะ
เอาอีมี่
เดี๋ยวมีเด้ เดี๋ยวมีเด้
อยู่หัน
อืม เอาเศร้าลีกินเขาไปแต่แสบแทะ
อ๋อ
อันนี้เฮือนพะนี่
เดี๋ยวกินน้ำนะ
เดี๋ยวบ่เฮือนคำหน่อย
บ่แม่ง
งานไพ่
คำหน่อยอยู่ไส
ทำได้บ่เห็น
มาขนมอันนั้นให้กินเจาะก่อนนึง
ทำอีหยัง
ขนมดำมาเนี่ย
เอาซักกินเลยเด้อ
กินแล้ว
อันนี้เขาซาลี่เด้เนาะ
อืมสลีอันนึง
ซาลี่อันนี้ขนมกินข้าวล้มกันลิ้นก้อนจึงไปเนาะ
อ่าเธอเป็นตาเสียบขนาด
มากินข้าวกับเจียวดิ
อืม
แต่งตัวงามแท้มื้อนี้สิไปทางไหน
อี อยู่หลาบ่เป็นอ่ะ
ถ้ามันเขากลางหันไหมบักคักได้ขนาดอาจารย์
อ่ะ
เขากลางเล็บมันน่ะ
อืม
เสร็จทอดออกก็ทอดอะไรแล้วก็ป้าถูกกับเจ็บกับปวด
อยู่หลาบ่เป็น อื้อขี้ดื้อแท้มื้อนี่เนาะสลีเนาะ
แต่งตัวแล้วสิไปเที่ยวอ่ะ
ฮะ
แต่งตัวแล้วสิไปเที่ยว
แจ้งตัวมาใส่
หมอไปไปเหี่ยว
อ้าวยุ่งบักไล่เลยพี่น้องเลย
แล้วสิได้กลางมือกลับมาเฮ็ดแต่นี่แม่ ขนมมามาแต่ปากร้ายเลย
กินเป็นแต่แซ่บคักเด้อ
เฮ้ยมาจีส่วน
แซ่บอยู่บ่ซาลี
ครับ
อ๋อคำ
มาจีส่วนเสาลี่ขึ้นไปเอาอันอันอยู่เพิ่งขึ้น
เลี้ยงบ่ร้อนแล้วไปจังสิกินข้าวคำใหญ่หลายอ่ะ
ส่วนไปเอาน้ำมันกับเออ มาให้หัวเทียมอยู่เพิ่งขึ้นลืมประมาณอยู่เบาะรถ
เออพอดีเนี่ยไปเอา
เขาไปเอาเนาะกินข้าวอีมาเนาะ เนี่ยเดี๋ยวไกลๆเนี่ยบนจดลูกกอกกับบุ
บ่ฮอดเนี่ยอยู่ลุ่มนี่ซิ
พอดีเลย
อืม
เป็นยัง
พอดี เท่าที่ย่างขึ้นไปเอาอันหอกบัวผักเทียมกับอันน้ำมันพืช
เขาเป็นเพื่อนเนาะ
เอามาจืนไข่กิน
เขาเป็นเพื่อน
ว้าแซ่บเอาเถอะ
อืมหรือปวดบ่ให้เว้าแล้ว
กินไข่กินหมดแรงเนาะ ไปเอาน้ำมันหืดมาให้
อืมเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เซาลี่กินเขา อืมพอดีพวกเฮามาแต่พุ่นแล้วเอาเขามากินนำบ่ได้กินข้าวสวย
ถ้าติดกันอยู่ตุบมันบ่
บ่
มาแต่บ้าน
ถ้าติดอยู่จ้ะ
อืม
นู่นเจ้าหอยเมียง
อืมติดกันอยู่
อ่าแล้วก็เลยได้สมมากินนำ ที่จริงสมกับเขานี่
มีมีไผอยู่เลย
พอไอ้ครึ่งก็อยู่หัน
จากคนอยู่ฮะนะ
แม่นกก็อยู่ แม่นิด
แม่ไม่พูนไปอันหอย
เนี่ย
ไปหอยเมียงเก่า
อืม ก็เถอะ
เขาคือมักไปอยู่หุ่นจ้ะ คือบ่มักอยู่นี่
เขาว่าบ่มักอยู่นี่
เป็นยัง มันสบายว่ะ
เขาว่า เขาว่าบ่ได้สบาย
มาอยู่นี่บ่สบาย
อืม
ไม่มีหยังบ่อาจารย์
อืม
ไม่มีหยังบ่จะได้ก็มาแล้วล่ะ บ่ซ้อนกันเนาะนำซาลี่นี่ท้าย
อืมไปไหม
เบิ่งตัวจริงเบิ่งไปเบิ่งก่อน
เอ้อกระเทินมาล่ะเพื่อสิได้มาค่อยเบิ่งในยามฝนนี่บ่เซาง่าย
อืม
ไปแล้วสุดยอดกับมาคนที่อยู่ในซอรี่แล้ว
เอ้อ
เราได้กินข้าวอิ่มก่อนเนาะค่อยว่ากันเนาะเท่านี้เนาะ อ่าเถอะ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 
จากม่วงเหรอเดี๋ยวนี้ไอ้จัก
เดี๋ยวนี้นะ
ที่จริงอันเรื่องเขาเขากับอันส้มนี่แม่นอันเขาจะเอาให้ฝากให้
สามโมง ไอ้วาด ไอ้วาดอยู่บ่
มาแต่ปักลายพุ่นน่ะพอเฮามาแต่ปักลายเดี๋ยวเนาะ
เอาอีว่าก็พูนบ้านหุ่นเด้
อืม
วาดอยู่ไส
ไปบ้าน
อยู่บ้านหุ่น บาวาด
ไปไปไปอยู่บ้านเฮ็ดหยัง
บ่ เขาไปงัดมันน่ะสิ ที่ตอนนี้เขาเห็น
เออ
เห็นแล้ว
นี่พอดีเลยเฮาชวนพ่อคิง พ่อคิงไป ไปหาสติ๊กไปหาเอาขนมเอาหยังไปให้เพิ่นรอได้กิน
เอาตุ่มดึงไปเด็ดเนาะ
อืม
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 อีกคิงก็อยู่นี่อีกคิง
อืมให้พ่อคิงพาไป
อืม โอ้เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ
สาวบัวซ้อนก็ อยู่นำสาลีตะ
น้ำสาลีนอนน้ำสาลีค่ะเนาะ
โทรศัพท์ตัวก็เต็มอยู่ติ มีบนสากอยู่อยู่นี่
อืมบ่ได้สะ
มีอยู่มีอยู่
บ่ได้ซักซ้ำนะครับผม
ตัวซักไฟของบุญนำก็เดินอยู่นี่
อืม
อ่า
อืมครับ
พักได้เนาะ
ก็เธอในมาละจัน
อืมคือเจ้าเข้าไปแต่เขากินเขาอยู่ฮะ คนก็จีแตงกินยังหาหาคลิปอยู่
อืม
ส่วนสลีเฮ็ดกิจกรรม เดี๋ยวนี้ส่วนมันต้นเสียหญ้าแล้วล่ะบ่
ได้แล้วหกบ่หกบ่หกหลาย
เออบ่หกไร่
ส่วนเราแป้นไหน
ฟันตลอดมันก็บ่ขึ้นดอกเนาะจึงอันลีเนาะย่างไปฟันเอาพาฟันไป อืม
เอามือเป็น
อ่าเถอะ
กินเป็นเซฟ
<laughs> พวกเขา รอท้าสลีกินข้าวจนอิ่มจนนั่นอิ่มบ่สลี
ซ้ำนี่อิ่ม
แล้วเอาขนมมีใส่ขนม
อิ่มแล้ว
เพราะว่าเขากินแต่ข้าวด้วยกันมันบ่มีหยังกับนั่นเขากินหลายเด้
อ่า บาโทบายสมบ่คักพุ่นน่ะ
คนในเมืองเขาจักแกงจักคั่วจักจื้นอ่ะกินแนวละที่จริงนี่เขากินหลายกว่าเขาซ้
อืม
หลายอย่างเนาะ
ำเออเขากินแต่
กินแล้วก็กินน้ำส้มน้ำหวานต่อ
เออผสมน้ำหวานต่อกาแฟอีก
มักไม่อีก
มากมายอีก
อืม เอาคำสุดท้ายเฮ็ดให้เบิ่งกันนึงดู เอา เห็นคำสุดท้ายให้เบิ่งดู น่าค่อยเกณฑ์ได้เห็นว่า
กูคิดว่าเป็นแซ่บพอสาลีเนาะ
แซ่บ
กลับมาเพชรได้ไหม มาเพชรก็ได้ยัง
เอาคำสุดท้ายปะเนี่ยเดี๋ยวกับเพชรเพชรเด้เจ้านะ
อ๋อ วงเพชรอ่อน
โอ้คำสุดท้ายเรียบร้อยเลย
กลับเติม
อ
บ่เพชรเนาะบ่เพชรปานใดดอกเพชรอ่อนเนาะ
ื ม แซ่บยกโป๊ะปะเนี่ย
อืม
แซ่บ
เอ
<laughs>
อสุดยอด
กินไหมขนมนี่ เดี๋ยวที่กินอันเขากินน้ำอิ่มๆก่อนตื่นกัน
เอาติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเซาลีกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวกินน้ำปะเนี่ย นำมากิน
บ่ฟ้าวกินเหือน้ำขัดท้องอยู่
อื ม เอาขอบใจขอบใจ
ฉันไปละไป
ขอบใจทุกคนที่ติดตาม
ไปมื้อนี้เลยจันพอดีฮอด
มึงก็ไปเดี๋ยวนี้เลยเจ้าไปเลย
อืมเอา เบิ่งตัวจริง